ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผม ประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยแยกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือเป็นรายจังหวัด ไปจนถึงระดับรายอำเภอครับสำหรับการรายงานสภาพภูมิอากาศของทางภาคเหนือนะครับผม เรามาติดตามกันได้เลยครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ภาคเหนือตอนล่าง คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของภาคเหนือเมื่อวานนี้ครับผม คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็ไม่มีฝนนะครับผม มีฝนเล็กน้อย อยู่ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร และพิษณุโลกครับผม เรามาติดตามช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วเรามาติดตามการสภาพอุณหภูมิ รายงานสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผม ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผม ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า สิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง จัง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส นะครับผม พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส ครับผม เรามาดูคำขวัญของวันนี้ วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับผม ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติ ล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์นะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ พุธที่ สามสิบ ตุลาคม จังหวัดแม่ฮ่องสอนคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสลียง และอำเภอสบเมยนะครับ ส่วนอำเภอ ปางมะพร้าว อำเภอปาย และเมืองแม่ฮ่องสอนคาดว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายครับ พุธที่ สามสิบ ตุลาตุลาคม จังหวัดเชียงรายบรรยากาศโดยทั่วไปอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม แล้วก็ทุกอำเภอของจังหวัดเชียงราย ทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายไม่มีฝนนะครับผม วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผม บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่กัญญาณีวัฒนาแม่แจ่มจอมทอง อำเภอฮอด และอำเภออมก๋อยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอกัญญาณีวัฒนาแม่แจ่ม อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภออมก๋อย ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม ได้แก่อำเภอดอยเต่า อำเภอแม่วาง อำเภอเสมิง แม่แตง เวียงแหง เชียงดาว อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ อำเภอพร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อ เป็นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เรามาดูการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผม ประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม บรรยากาศทั่วไปของจังหวัดลำพูนวันนี้ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกของลำพูนได้แก่ป่าซางกับแม่ทานะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับ เช่นบ้านทิ อำเภอเมืองลำพูน เวียงหนองส่อง บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับผมพุธที่ สามสิบ ตุลาคม ลักษณะอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดลำปางวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ทะเสริมงามสบปราบและอำเภอเถินนะครับส่วนอำเภอ ที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่แม่พริกเกาะคาห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะอำเภองาว แจ้ห่มเมืองเมืองปานและก็อำเภอวังเหนือนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า สุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผมพุธที่ สามสิบ ตุลาคมลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดแพร่อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเด่นชัยและอำเภอวังชิ้นส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมเช่นอำเภอลองสูงเม่นเมืองแพร่หนองม่วงไข่ล้องกวางและอำเภอสองนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับพุธที่ สามสิบ ตุลาคมลักษณะอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดน่านวันนี้ พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยและอำเภอนาหมื่นส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผมได้แก่อำเภอบ้านหลวงอำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียง แม่จริมสันติสุขบ่อเกลือท่าวังผาบ่ออำเภอปัวอำเภอสองแควอำเภอทุ่งช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอภูกลางนะครับผมอำเภอเชียงกลางนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมพุธที่ สามสิบ ตุลาคมลักษณะอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดพะเยาส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผมจังหวัดพะเยาวันนี้ไม่มีพื้นที่ฝนตกนะครับทุกอำเภอไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผมพุธที่ สามสิบ ตุลาคมจังหวัดตากวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ละมาดอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับผมเช่นแม่สอดวังเจ้าอำเภอเมืองตากบ้านตากสามเงานะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับพุธที่ สามสิบ ตุลาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปมีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอหล่มสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีส่วนอำเภอศรีเทพและอำเภอหล่มเก่าและน้ำหนาวนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่คลองลาน ปาง ปางศิลาทอง ชานุวรบุรี บึงสามัคคี อำเภอทรายทองวัฒนานะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับผม ได้แก่อำเภอคลองขลุง อำเภอเมืองกำแพงเพชร โกสัมพีนคร พานกระต่าย ลานกระบือ และทรายงาม ไทรงามนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม ลักษณะอากาศทั่วไปมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอสากเหล็ก วังทรายพูน ทับค้อ และอำเภอดงเจริญนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับ เช่นวชิรบารมี สามงาม อำเภอเมืองพิจิตร โพประทับช้าง ตะพานหิน บึงนาราง โพทะเล และบางบุญนาคนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอน้ำปาด ทองแสนขัน อำเภอตอน และอำเภอพิชัยนะครับ ส่วนอำเภอ อื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับผม เช่นบ้านโคก ฟากท่า ท่าปลา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ และอำเภอลับแลเป็นต้นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม ลักษณะอากาศทั่วไป มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ สำหรับจังหวัดสุโขทัย อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนเหมือนกันครับผม เช่นอำเภอบ้านด่านลานหอย ศรีสำโรง สวรรคโลก ทุ่งเสลี่ยม ศรีนคร และอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม พุธที่ สามสิบ ตุลาคม ลักษณะอากาศทั่วไปของพิษณุโลกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสาม ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่นครไทย วังทอง เนินมะปราง อำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบางกระทุ่มนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ เช่นอำเภอชาติการวัดโบสถ์ พรหมพิราม และบางละกำนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยภาพรวมของจังหวัดทางภาคเหนือวันนี้ก็มีอากาศเย็นลงนะครับผม และก็มีฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม